สวัสดีจ้า มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเก็บบักกอกค่ะ พ้อกันอีกเช่นเคย กับช่องอาลิ Channel มื้อนี้สิมาเก็บบักกอกค่ะ เอาไปแช่ตู้เย็นไว้ถ้าเอาไว้กินยามน้ำแล้งยามมันบ่มีค่ะ นี่ค่ะบักกอก นี่ โอ้โห ร่วงหลายเป็นต้นมันค่ะ บักกอกต้นนี้ หอมหอมเด้ โอ้ หลายคัก หลายคัก มา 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 พี่น้อง มา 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 โอ้ หลายคัก เอาตัว เอามาที่มันหล่นใหม่ๆ ล่ะ นี่ยังเขียวอยู่ค่ะ พี่ น้ำเพลินพี่เต็มเลยเนี่ย นี่ อันนี้มันเก่าแล้ว ไม่ใหม่ๆ นี่ละ นี่ ไปได้แล้วค่ะ หอมคักบักกอกนี่ ใส่ตำบักหุ่ง ใส่ป่นกุ้ง ตำกุ้ง โอ้ นี่ นี่หมากนี่เก่าแล้วพ่อ เอาที่มันหน่วยมันหล่นใหม่ๆ หลายคัก นี่ รถเหยียบแตกเบิด สิอยู่ในป่าสิก็หลายเด้อ อยู่ในป่าสิ โอ้ มาใต้ต้นมันละหอม หอมห่วยๆ เลยเนี่ย เอาเก็บเอา หายากแท้เด้ หนามันหนาแล้ง หล่นหมดแล้วหมดเลยเด้นี่ หากินบ่ได้ มันไปคิดได้ นี่ เฮ้ย อะไรละ ต้องเอาหมากมันหล่นใหม่ๆ มันจั่งเก็บได้โดน หมากมันหล่นเก่าแล้วมันก็บ่หอมแล้ว มันเน่าเร็ว เอาไปกินไฟ ข้าวนึงเดี๋ยวมันจะเหลือง หมากที่เขียว เป็นไปแล้ว มาทางนี้ พอแล้ว ถ้ามันหล่นใหม่ มื้อรุ่นจั่งมาเก็บใหม่ นี่ค่ะ ไม่ได้อยู่ นี่ เอาไปแช่ฟรีซไว้ กินได้เป็นปีๆ นะคะ คลิปนี้ก็มีเท่านี้ค่ะ ฝากกดไลค์ กดติดตามไว้ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ